เบิ่งเบิดจะบ่หลาย โอ้นั่นเราบ่มีญาติเราเป็นนางไก่
บ่เนี่ยมันแดดตรงนะพระ
โอ้
นี่จะนั่งนี่มีโต๊ะแสดง งั้นมีอีกมันสิโต๊ะ
เออก็เตอเดโพดนะนะมันก็เสือนางสิมองนั่นน่ะ
มา โอ้เสือมากขอกินอิ่มพอดีแล้วมันไปใส่แล้ว
อืม
ไม่ยิ้มเลยครับบัด ขอบคุณหลายๆ
อิ่มแล้ว จำกับปูจำดองกับปู
เจ้าข้าวสวยแบบ
หอมมากสุดยอด
โอ้อร่อยอร่อย
ปลาแกงปลา
จำดองกับปูก็แซ่บขนาดเลยหอม
ไปเข้มขนาดเลยเลยเนี่ย เพื่อเสือหลายนั่น
จังนัว
นัว
อืม
อืม จำเอากระปู พี่น้อง มันหอม ข้าวขัวเลยมันหอม
ย่าไหม
หอมมากปูกำลังจะมันนะเนี่ย
พี่สมลุกแล้ว
ดูนะฮะ
เลยนั่งก็ได้
ที่เดียวในโลกนะฮะเวลานั่งกิน
เดี๋ยวเสือนั่งข้างป้ากันแล้ว
ปูกำลังจะมัน
ข้าวแล้วมีกล้องนะฮะ
อืมพอเสือกินไปชุดหนึ่งแล้ว
หนึ่งที่ถ่ายอยู่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยายจะได้มากินปูใกล้ๆไง
อืม
นะครับแปดด้านนู้น
คือเรียกปูอะไรอยู่
จำกับปูแบบสุดยอด
นะ
ความมัน ความนัว อืม
นัวอีหลี
โอ้นัวอีหลี
ถูกใจ
ปีโก้เจ้าหลายแล้วบ่
ป๊าด
ปีโก้เจ้าโซนหลายแล้วบ่
ถูกใจมาก
นัวอีหลี
ที่ใดเบิดหรอวะตัวใดตัวผู้ตัวแม่
เอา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 ตัวกำยังไง
บ่
อืม
อันนี้มันอยู่ในกำหมด
อืมหนูปลากินนะโอ้ อร่อย
อร่อยสิ
มีมีฟันแล้วกินอร่อยนะโอ้
โอ้มันย่างบาเนี่ยมันย่างบาเนี่ย
โอ้ ย
โอ
อ
โอ้ยแข
้นี
ื
ว่กัดเอาตัว
ม
ว่าไรยันฟันหัก
คนนี้ข้าวเหนียวจิ้มปูโอ้ นี่เลยนี่มันปู
ดูเนื้อปูสิ
อย่าบอกใครเชียว
ดูเนื้อปู
อื
มันอร่อยมาก
ม
น
คั่วปูนา
ี่
จ้ำดอง
อร่อยมาก
อันนี้คือน้ำน้ำจิ้มน้ำซุปนะ
แกง
อืม
หวังว่าค่อยจะไม่เจอหินนะ สุดยอด ปูนานี่ทุกคนปูนาคั่ว
อะไรรับพี่อะไรครับ
โอ้
ว่ายังไง
แกงปลากระแซ่บ
แล้วยางไปไหนแล้ว
เมนูเรา
ขัวปูกระแซ่บ
อ๋อพี่สม
อืมซุปหน่อไม้
มันยังไปเบิ่ง มันยังไปเบิ่งเลย
เขาไม่คุ้นหน้าพี่สม
ตำบักถั่ว
แกงปลา
เสือเสือเอาขวดปลาร้ามาหน่อย
อะไรนะ
ขวดปลาร้าขวดปลาร้า
ยกอันนี้ให้ปุ๊ไป
ยกอะไร
ยกตัวมันให้ปุ๊ไป
ไปเอาเบิร์ดขึ้น มาอยากมาน้ำขอ
ขวดเดียวก็พอไม่หลายขวด
ต้องสามขวด
ไม่ขวดเดียว
ยกแป๊บ
โชว์โชว์
หอมมาก
อืมกินกระเด็นขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โ
โอ้โหเธอ
แป๊บเดียวไม่อยาก
อ้ความอร่อยแบ่ง
ไม่ใช่มันกระเด็นจะเข้าจาน
มันติดจานเดี๋ยวมันจะโดนถ้วยประดา
ความอร่อยแบ่งปันแบ่งปัน
อืม
อืม โอเค
ใส่กากใส่กาก
นี่ทุกคนแกงผักขาใส่ปลา ใส่ปลาติดยังเกาะติดแง่งบ่
ปลาใส่ตุ่ม
นะคะ
อืมตำถั่วนี่เป็นไงโอ้โ
นี่นะ จะได้มองเห็นตัวเอง
ทั่วปี
ห
อืม โลกปี
ทั่วปี
แมน
มันเป็นถั่วตำบ่ อืมทุกคน
แต่ด้ากระปูตัวหนึ่ง
มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนกินด้วยนี่ มื้อเด็ดของเราอาหารเรา
เอาตัวใหญ่หรือเอาตัวเล็ก
ตัวเล็กก็ได้
ไปให้เสือเลย
เออไปไป
อืม
เสือไม่เอาแกงปลาบ่เอาไปเลย
จะ
ไปเลย
ไม่เอา
สองจาน
จานนั้นน่ะ
มา
เดี๋ยว
แกงปลาบอกเอา
เสือกินไม่ได้กลัวก้างติดคอ
นี่อะไร
แกง อะไร
อะไร
แกงคือปลาร้า
ไม่เป็นเห็นไม่เป็นเมื่อเช้าค่อยไปเขาเลื่อน เฟซใช่ไหม
อืม
เบนปั๊บก็ตำถั่วอย่างนี้แหละแล้วก็
ทั่วปี
อืมตำถั่วปลาทู
เริ่ม เออเธอนั่นน่ะ
ขดปลาร้านอนปังงังเออถ่ายโอ้ก็เลยไปกดหัวใจให้น่ารักเชียว
อืม
ไปเบน
มันเริ่มอ่อนแล้วเด้มันทั่วปี
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สองคำจบคลิปแล้ว
อืมไม่ให้ออก กินข้าวก่อนอย่าเพิ่งไปลงกินข้าว
เดี๋ยวออกไปก่อน
ลง
มา
เขาไปล่องบ่
มันเกินมันเกิน
ว่าไปลง
คลิปตั้งแต่อัน ที่ส่งมาใช่ไหมคะ
งาน ยาวเลยครึ่งชั่วโมง
เข้าห้องนะเชื่อ บ่ เข้าห้องห้อง
มันพอเกี่ยวแล้วบ่
มองพ่อกับพ่อมองมีพ่อก็มีพ่อจำเป็นอันนั้น
ไม่ไป ไม่เออมันมันจุดมันก็เขียวอยู่
เตียวบางอันก็
อืม
บางที
เหลือง
รอสักหน่อยก็ได้รอสักหน่อยก็ได้
ก็เหลืองแล้ว อืม
ให้มันสุกพร้อมกันเนาะ
ค่อยว่าเออให้อีกสักสองสามวันนะย่า
อืม อืม
อืม
มันสุกมะสุกเผามะ
ปีที่แล้ว
เนาะ อืม
ปีที่แล้วเกี่ยววันที่สี่
พวกกับป้าดาพละเมอบานมันเจ้า
ทุกเจ้าอะไรคอยบ่อยู่
ฮะไม่ไปไหน
เออ
ลูกก็
ไปเอารถไป
ป้าดากับเมือง
ลูกก็กลับป้าดาก็กลับ
ซ่อมก่อน พวงมาลัยมันดัง
ป้าดาก็กลับ
กระดาก็กลับ
แอดแอด
มาแล้วกลับ
อืม
อืม
วัน
อืม
เอาก็เกี่ยววันศุกร์ก็ได้
จันทร์ วันศุกร์แล้วบ่มือเดียว
โอ้
อุ้ยแล้วนิดก็ว่าจะมาช่วย
มันสิพอกระเทินได้
ไอ้พระเจ้าก็จะได้เกี่ยวน้ำเนี่ย
ก็นั่นแหละก็แต่ว่าวันจันทร์บ่ล่ะเอางอ
เกี่ยววันศุกร์เกี่ยววันศุกร์
เอางอมงอม
เออเกี่ยววันศุกร์
มาเออวันจันทร์มัน
ดูก่อนดูก่อน
เออวันวันศุกร์
ละง่อม
บ่
มันล่นได้
ศุกร์
วันจันทร์งอมบ่
มันหล่นอืมเดี๋ยว
อืมมันว่าวัน
วันศุกร์
มันจะงอมมันหล่น
จันทร์มันละล่น
เออวันศุกร์ก็ได้
มันร่วง
เราเข้าไปดูก่อน
อืม
ว่าวัน
อืม
เดี๋ยวให้ป้าไปดู
ไหน
บางม่องแบบแดงแต่บางม่องแบบเขียวนั่นน่ะก็ละว่า
อืม ให้ป้าไปทำคลิปแล้วก็
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไปเบิ่งบ่เป็น
เออดู
ว่ามันพอเกี่ยวไหม
เอารถไปซ่อมพวงมาลัยมันดังแอดแอดอะไรนะพี่เสือปีกนก
ป้าจะบ้านมาวันศุกร์เหรอ
เขาเรียกปีกนก
อ๋อ
อืมลูกมาส่งที่นี่เลย
บ่
อ่ะมาในไลฟ์สดเมื่อเช้า
เขาเลยก่อน
ป้าจะบ้าน
เรือมาส่งมา
มาวันศุกร์
มาวันศุกร์ป่ะ
เออ
พอดีเลยใช่ไหม
ถ้าหลังวันเสาร์เขาจะให้เด็กมาเกี่ยวด้วยไง พวกเกี่ยวข้าว
ไอหมิวอยู่อยู่
อืม
ไม่ได้เอาไอหมิวมา มาอยู่กับยา
เราค่อยๆทยอยเกี่ยวไปแหละ อันไหนมันเหลืองก็เกี่ยว
เออไม่ต้องรีบเนาะ
อืม
อืม
มันเหลืองนะเกี่ยวแต่มันเขียวก็จ้งไว้น่ะนะ
จงจงเขียวไว้เดี๋ยวแต่เหลือง
อืม มามาโทรครูมาด้วย
มันเหลืองก็ทยอยไปเก็บ เนาะ
อืม
เก็บรอบสอง
เอามือนี่ออกมาอีกเหรอ
อ้าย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 
อ่าไม่ด่าลูกเจ้า
หรือว่าที่เก็บปลาร้าเสร็จนะวันนี้มันไม่ออกมาเหรอ
เฮ้ย
ไม่
เบิ้ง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 
ไม่อ้วนจะมาแล้วพฤศจิกาแล้ว มันทำให้เสร็จจะได้ไปทำบ้านไม่อ้วนให้เรียบร้อย ไปยินเสียงมอเตอร์ไซค์มันกลับมาตอนเสาร์มันเสาร์ ไปหาแม่มันหน่อย
มารถใหญ่ไป
ไม่แม่ไปบอก
เออ เอารถใหญ่ไป
พี่แอนหนูไม่เอายาวนะพี่แอน
ไม่เอาไป
ของหนูตัวนั้นถึงสิบจอบนะ
น้ำมันเช้ายังบอกมันจะโลแก่น้ำมันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมแล้วเท่าไหร่ละ
มารถใหญ่มา
สิบ
มาแล้ว
พอแล้ว ไม่เอายาว
เอามันอมไปเรื่อยๆไปครึ่งชั่วโมงเลย
อืมของย่า
ไม่เป็นไรแล้วเอาไปเลย
ย่า
ไหลไปเรื่อย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุม
ปูนากำลังมัน
ๆเมื่อมัน
อืม
มันมาผม ปูนาเฮาหลายหลายเนาะปีนี้เนาะแต่ว่าหอยพัดบ่เห็น
ผ่ากันเด้อข้าวอยู่บ่
บ่ไปยัง บ่กล้าบ่กล้า
เออ
ไปไปมาหน่อยนะบอก
อืม
เออก็เพิ่นบ่ให้เด้อ
ดองแดงดองแดงอ่ะเนาะ
อืม
ปลาดาก็ได้เลี้ยงแล้วก็แพงแล้วบัดนี้
เอ้ยอย่าว่าแต่ปลาดาเลยพวกเฮานี่แหละ
ยังไม่เยอะเฮ้ยบัดนี้
หมาน้อยมันแพง
อืม
อันนี้ก็เลี้ยงบุฟเฟ่ต์บอกเลยนะ เห็น
แต่
แต่ว่า
โต๊ะ
ว่าตอน
มันก็เป็นไปไม่ได้เราต้องคืนเขา
โต๊ะจีน โต๊ะ โต๊ะจีน
เออ
อืม
พ่อพ่อเขามารับแล้ว
มาบักโกโก้ก็คือเดียวแล้วบักโกโก้มันก็กินข้าวมันก็นัง
ใช่ เราต้องทำอะไรอะทำใจ
มันนอนแต่เด้อมองอันอันดำมันน่ะแกรกขึ้นไปอะไร
นังกิน เออ แป๊กมันไป
มันเคยแต่น้อยมันเลยเคย
เปมันบ่
เออบักบักเท่านี่แล้วมันเป็นหยัง
เออ นอนเตอ
ยานลุงมัน
เอาก็เปของอันลุงมันก็ได้เหรอวะ
เออเดี๋ยวมามาสองอันนั้น มันหลานมันขึ้นตอนเริ่มมันก็ขึ้นน้ำลุงมันก็
มันเจ้าโลกอะไร พี่แต่มุนจ้าว่ามันไปโรงเรียนนี่นะ
เรารับบ่
ไม่ไปนั่งท่ายหน้าประตูนั่นแล้ว
ขอบคุณนี้ประมาณนี้นะคะ
ไปถ่ายคลิปมาหาไม่แต่ไม่แต่อยู่
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะแซ่บๆค่ะ
อ่า คือเอามา